วันที่ 4 เมษายน พุทธศักราช 2567 เวลา 15:20 น.ตามเวลาท้องถิ่นของกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าเวลาที่ประเทศไทย 1 ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ TG 614 เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานนานาชาติกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน นายหลิวเจี้ยน เอกอัครราชทูตกรมเอเชียตะวันตกและแอฟริกาเหนือ กระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน และอดีตเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย นายฉัตรชัยวิริยเวชกุล เอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งทั้ง3เหล่าทัพ และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ หลังจากมีพระราชปฏิสันถานด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จแล้ว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมไชน่าเวิลด์กรุงปักกิ่งที่ประทับ การเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะทรงเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามความตกลง ระหว่างกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งประเทศไทย กับสำนักงานบริหารอวกาศแห่งชาติจีนจำนวน2ฉบับ ณ ศูนย์สำรวจดวงจันทร์และวิศวกรรมอวกาศกรุงปักกิ่ง นอกจากนี้จะทรงเยี่ยมชมและทอดพระเนตรสถานที่สำคัญอาทิ สถาบันเทคโนโลยีด้านอวกาศจีน มหาวิทยาลัยปักกิ่ง มหาวิทยาลัยชิงหัว หอนิทรรศการประวัติศาสตร์พรรคคอมมิวนิสต์จีน พิพิธภัณฑ์ศิลปะหัตถกรรมและมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้แห่งชาติจีนกรุงปักกิ่ง โรงเรียนประถมศึกษาเหมียนหยางเซียนเฟิงหลู่สิรินธรเมืองเหมียนหยาง และพิพิธภัณฑ์ซานชิงตุยเมืองเต๋อหยาง โอกาสนี้จะพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางเซินอีฉินมนตรีแห่งรัฐ สาธารณรัฐประชาชนจีน และนายหวังอี้ สมาชิกกรมการเมือง ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกลางด้านกิจการต่างประเทศพรรคคอมมิวนิสต์จีน และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน